โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม xg88 Gaming นะฮะวันนี้เราอยู่กันใน Mega Game อีกแล้วซึ่งเมื่อวานเราเล่นไปคือเกม Sweet Bonanza เนาะวันนี้เราผมขอจัดของโจ๊กเกอร์หน่อยละกันมันมีทั้งโจ๊กเกอร์และ เอ็ก โอ เนาะไม่รู้ว่าผมจะเลือกเป็นอะไรดีวะเอาเป็นโจ๊กเกอร์หรือ เอ็ก โอ ดีเฮ้ผมว่าโจ๊กเกอร์น่าจะหลักกว่าเนาะเอาเป็นโจ๊กเกอร์ดีกว่าเนาะเอาอยู่ไหนวะโอเคเดี๋ยวขอไปเล่นเกมมังกรทองนั่นเองนะฮะเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บอ่าสักครู่เนาะอ่าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมังกร Golden Dragon อยู่ไหนเอ่ยวันนี้จะ bet สุดเลยนะฮะไหนล่ะเอ้าอยู่ไหนวะ Golden Dragon Golden Dragon หายากหาเย็นเอ้าไม่มีเหรอเอาดีๆมันควรจะมีดิหรือเราแค่หาไม่เจอมันต้องมีนะไม่มีไม่ได้นะ What I เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเลยผมเลยเหรอมันไม่น่าเลยนะผมว่าไม่น่าเลยนี่ทำไมไม่มีอ่ะเฮ้ยไม่มีจริงๆอะไม่มีเหรอวะงงแล้วมันเป็นเกมต้นๆของค่ายเลยนะหรืออยู่ใน เอ็ก โอ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าอ่าเราลองไปดูที่ เอ็ก โอ แล้วกันลองไปดู เอ็ก โอ นะฮะเผื่อมันอยู่ใน เอ็ก โอ เนาะโอเคอยู่ใน เอ็ก โอ นะ เอ็ก โอ มี Golden Dragon จัดไปโอ้ยนึกว่าจะไม่มีซะแล้วกะจะมาจัดซะหน่อยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเบสสุดเลยนะปรับวาเกสุดแล้วก็เบสสุดไปเลยมามา <laughs> โอ้ยทำไมโหลดนานจังครับผมเฮ้ยทำไมโหลดนานจังอืมโหลดนานจังวะเดี๋ยวเข้าใหม่ Mega Game loading รอสักครู่นะมันโหลดนานมากเลยเอ้าไม่โหลดนานจังวะฮ่า อืม ไม่โหลดเลยอะไรวะเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่นะยังไงวะ ไม่โหลดเลยอะ เข้ามาอีกทีดิ ทำไมไม่โหลดวะ ไม่นะปกติเข้าเกมเหมือนมันมันก็มาเลยนะ ใช่ไหมปกติเข้าเกมเหมือน หรือเป็นเฉพาะค่าย เอ็กโอ เหรอมันยังแบบไอ้นี่เหรอ ถ้ามันโหลดช้ามากเลย คำขอเกินจำนวนครั้ง ครั้งในห้าวิ อะไรวะ อะไรวะ ไม่เล่นก็ได้ไปเล่นรีแลกก็ได้ มาในเทรดมา ไอรอนแบงค์ มันนี่เทรดอยู่ไหนวะนี่ มันนี่เทรดสองตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ตัวนี้เนาะตัวนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราเล่นมันนี่เทรดสองเนี่ยเห็นไหมเวลากดมันก็ต้องเข้ามาเลยแบบนี้ อะไร งงอาจจะปรับปรุงอยู่หรือเปล่าสำหรับ เอ็ก โอ Joker ไม่รู้เหมือนกันนะฮะหรือจะเป็นเฉพาะบางเกมก็ไม่รู้ อ่าเดี๋ยวเรามาจัดเกมนี้หน่อยละกันนะก็มาจาก อะไรนะจากสวีทโมนซ่าเนาะแล้วก็ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ bet ก่อนสักนิดสักหน่อยแล้วเราจะซื้อที่ bet ร้อยนี่แหละ อืม ลงลง ลงลงดิไม่ลง โอ้โหเบา เบา เฮ้ยเต็ม เท่าไหร่ สี่พันเฮ้ย เอาวะเอาวะ เหมือนจะเปิดหัวมาดี เหมือนจะเปิดหัวมาดี เดี๋ยวเราจะได้ซื้อละ ซื้อละอ่ะจัดไปครับผม โอ้โหไม่มีฟีเจอร์พิเศษเลยจ้า มาดำเนินการ <laughs> ก็สำหรับเกมนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะใครที่ ได้ลิ้มลองเกมค่ายรีแลกก็น่าจะต้องคิดถึงเกมนี้บ้างแหละ ว่าเป็นหนึ่งเกมที่คนรีวิวเยอะแล้วก็ รางวัลชนะถึง ห้าหมื่น เท่านะแต่อย่าไปพูดถึง ห้าหมื่น เท่านะพันเท่าให้มันได้ก่อนนะเอาจริงๆร้อยเท่าให้มันได้ก่อนนะ อ่ายังมาอยู่ครับผมตอนนี้มาสี่สิบเอ็ดเท่าแล้ว เราต้องให้มันได้ร้อยเท่าขึ้นนะเพราะว่าเราซื้อมาก็ร้อยเท่าเนาะตอนนี้มาแปดสิบเก้าเอ้ยพอได้พอไหว มาอีกเป้า มาอีกเด้โอเคสวยครับผมไม่เจ๊งการซื้อครั้งแรกไม่เจ๊งและเหมือนจะบวกด้วยนะฮะเหมือนจะบวกด้วย ขออีกเด้อย่าเพิ่งหมดเด้เออไหลไป เฮ้ย ร้อยแปดสิบเจ็ดแล้ว เอามาอ่าสวยผมขยายหน่อยขยายจอ ร้อยแปดสิบเก้ายังไงยังไงยังไงขยายจอไปอีกครับผม โหยังน้อยอยู่เอาจริงๆอะ ยังไม่ถึงสองร้อยเท่าเลย โอ้โหจบ ลองเบ็ดสักห้าร้อยไหม เผื่อแม่งฟุกเข้า อืม เราจะซื้อที่หนึ่งร้อยนะ เราจะไม่ซื้อเยอะ เราจะไม่ซื้อเยอะมากจนเกินไป เดี๋ยวมันจะเจ๊งเร็วเอา มา รอบนี้นะฮะเป็นรอบที่สองของการซื้อเฟเซอร์ฟรีเกม ดูสิ ดูสิ อ่ะสวยครับผมกระจายเร็ว อ่านั่นแหละเท่าไหร่ คูณห้าสิบห้า ยังเจ๊งอยู่อ่าสวยช็อตนี้เฮ้ยเราไม่เจ๊งอีกแล้วครับผมได้มาที่คูณร้อยยี่สิบสามแต่ว่าขอให้มาอีกแล้วกันแค่นี้มันไม่ทำให้เราบวกนะฮะ เราต้องมาอีกเราต้องมาอีกต้องมาอีกโอเคกระจายไปอีกนะครับผม ยังไงต่อสิยังไงต่อสิอ่ายิงปิ๊บโอ้โหแต่ว่ามันได้ยิงทีละหนึ่งเองนะร้อยห้าสิบเจ็ดเท่า โหอะไรไม่มี feature พิเศษเลยอะ ไม่มี feature แบบโดนๆเด็ดๆโดนๆเลยอะ โอ้โหก็ยังเหมือนเดิมนะไม่เจ๊งแต่ก็ บวกน้อยเกินนะฮะ โอ้โห อ่ะจัดไปครับผม รอบนี้ผมจะกดแบบรัวๆแบบ unlimited นะฮะจะกดแบบ รวดเร็วทันใจ ไป ไปเอ้าสวยดี มาเยอะๆมาเยอะๆมาเรียงๆอันนี้คือ feature สูงสุดของมันเนาะมันจะมีสาม feature ก็คือมีปืนกล มีปืนกลมีเอ้า โอ้โห นานๆทีจะได้ feature แบบนี้นะ มันจะมีปืนกล มี sniper แล้วก็จะเป็นแม่เหล็กดูดนะ ซึ่งเมื่อกี้ มันอุตส่าห์ให้เรามาแต่ว่า มันไม่จ่ายอ่ะทุกคนเจ๊งนะเมื่อกี้ ไป กดแบบรวดเร็วทันใจ โบะ sniper อันนี้ไม่ใช่ sniper ที่ที่ได้เยอะๆนะ ไม่ใช่ sniper ที่เป็น อ่าไอ้นี่แบบพิเศษนะฮะ ต้องเป็นอีก sniper หนึ่งที่มันเป็นเขียนว่าอะไรนะ เขียนเหมือนกันแบบเมื่อกี้ เขียนเหมือนกันกับไอ้ตัวปืนกลอะถึงจะใช่ อ่ะสวยเด้ ไม่เจ๊งอีกแล้วครับผมร้อยแปดสิบมานะ ขอ collector collector หน่อยแบบว่าตัวรวมอะ ตัวรวมอะ ตัวรวมเด้ ตัวรวมเด้ โหหนึ่งเก้าหนึ่งครับผม ตัวรวมเด้โอ้โหจบแล้วครับผม ร้อยเก้าสิบเอ็ดเท่า ก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละเนาะ แต่รู้สึกซื้อ bet ร้อยไม่ค่อยเจ๊งเท่าไหร่นะ แต่มันมามันร้อยเท่าอ่ะมันต้องแบบห้าร้อย up เด้ห้าร้อยเท่า up เด้ ใช่ไหมมันถึงจะมันถึงจะเฟี้ยวมันถึงจะ work นะฮะไปจัดต่อแบบ unlimited ครับผม เอาจนกว่าจะแตกนะฮะเราจะหรือว่าเราจะซื้อเยอะกว่านี้วะ เราจะซื้อเพิ่มราคาไปเยอะกว่านี้ไหม โอ้โห รอบนี้จะยังไง เฮ้ยนึกว่าจะให้คุณยี่สิบจริงๆนะฮะ โอเคค่อยๆมาเรื่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆโบ๊ะเขาให้เท่าไหร่ห้าสิบสี่มาอีก สวยงามกระจายไปนะฮะ อ่ะกระจายไป แต่ feature พิเศษก็ไม่มีมาเลย อ่ะสวยครับผมรวมไปครับผมไม่เจ๊งอีกแล้วผมมาที่ร้อยสี่สิบเอ็ดอ่ะปล่อยไหลหน่อยปล่อยไหลหน่อย เหมือนว่าถ้าเกิดเต็มอาจจะได้ห้าหมื่นนะห้าหมื่นห้าหมื่น win อ่ะห้าหมื่น เท่าอ่ะ แต่มันเต็มยากมันไม่เต็มหรอกจริงๆขอให้ได้ collector อีกสักตัวหนึ่งก็ดี โอ้โห ไม่เจ๊งแต่มันก็อย่างว่าแหละ อ่ะขอสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราจะซื้อที่เฮ้ยตอนนี้มา บวกเพิ่มมาตอนนี้คือ สิบห้าเค แล้วนะฮะ นี่เท่าไหร่ สามพันกว่า นี่สามร้อย นี่สองพัน อันนะมาเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวก็แตกนอกอีกสักไรตัวสีแดงอ่ะไอตัวผมเคยได้ตัวสีแดงเต็มจอนะ ไม่เต็มนี่เกือบเต็ม คือห้าแถวแต่หลายลาย อ่ะจัดไปครับผมรอบนี้ อืม ยี่สิบห้าเค เลยนะ ไป ชิ่งเงี้ยแกชิ่งเงี้ยแกเอารวมหนึ่ง รวมสอง เจ็ดสิบเจ็ดเท่ายิงไปอีกปุ้งปังปุ้งปัง เก้าสิบเก้าไม่เจ๊งครับผมไม่เจ๊งแล้วก็มีบวกด้วยบวกสามสิบห้าเท่านะฮะแต่ว่าขอให้มันบวกอีกได้ไหม บวกอีกได้ไหมโอ้โหได้เท่านี้ เฮ้ย ทำไมไม่ได้เยอะกว่านี้วะเฮ้ยรู้สึกซื้อมันไม่ค่อยเจ๊งเลยนะวันนี้สำหรับเกมอ่ะ Money Train ของค่าย Relax เนาะ อาร์ แอล เอ็กซ์ นะฮะ แต่มันก็ไม่ค่อยจะบวกมากเท่าไหร่ไง มายังไม่ถึงสองร้อยเท่าเลยตั้งแต่เล่นเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาหลายรอบแล้วนะ ต้องรอดูกันครับผมเกมนี้คือลุ้นลุ้นง่ายครับผมก็คือลุ้นตัวคูณให้มันเกินร้อยเท่าเท่านั้นเองนะ <laughs> คือเข้าใจง่ายเนาะแต่ว่า ก็เวลาบทมันจะเกินก็ความเกินเยอะเหมือนกันนะเกมนี้ อืม ยังไงล่ะ ยังไงล่ะลูกพี่ โอ้ไปจัดอีกครับผม ยี่สิบห้าเค อีกแล้ว มา ยังไงรอบนี้ยังไงทำไมมาทีน้อยๆวะเนี่ย ขยายไป อ่ะสวยเด้ รวมมาอีกแล้วอ้าวเจ็ดสิบเก้า อ่าฮะ อ่าฮะ เก้าสิบเอ็ด เฮ้ยยังยังมันยังไม่จบ ยัง ยังนะฮะ อ่าฮะ connector หน่อย connector หน่อยโอ้โห อ่ะถือว่าเจ๊งแต่เจ๊งไม่มากนะฮะ ทีนึงอ่ะซื้อต่อเนื่องเลย ไป ได้ feature พิเศษอะ feature สูงสุดอะได้แค่ครั้งเดียวนะก็คือปืนกล แล้วตอนได้มันไม่แจกด้วยไงคือแบบมันน่าเจ็บใจมากเลยนะ โอ้โหรอบนี้มันเริ่มเกลือแล้วป่ะทุกคนมันเริ่มดูดแล้วป่ะอ่ะซื้อเลยแล้วกัน ต่อต่อต่อ มันเริ่มดูดแล้วป่ะ มันต้องได้ feature อันนี้สักทีแหละช็อตช็อตหนักๆสักทีแหละเราซื้อมาตั้งหลายเปิดแต่แต่มันไม่ค่อยไม่ค่อยเจ๊งนะจริงๆอะตอนเราซื้ออะ ไม่ค่อยเจ๊งแต่มันแบบแทบไม่ได้ ไม่ได้อะไรแบบเด็ดๆเลยอะ ดูดิแม่งเริ่มเกลือลงไปเรื่อยๆแล้วว่ะ อ่ะสี่ร้อยครับผมรอบนี้ ค่อยๆลุ้น ปล่อยมันไหลหน่อยรอบนี้ รอบนี้ซื้อไปที่ สี่สิบเค เลยนะฮะ อ่ะสวยรวมมา อ่ะรวมไปอีก มาเลยมาห้าสิบเจ็ดละ ไหลหน่อยนะ ขออีกนะฮะ ขออีก ขออีก ไหล ไม่ไหล โอ้โห หกสองห้า เดี๋ยวเราจะซื้อแบบ คือถ้าสองร้อยเท่าก็คือจบเลยนะ ถ้าเกิดมันได้สองร้อยเท่ารอบเนี้ย อืม โอ้โห น้อยจัง ไป มา ช็อตสุดท้าย เปิดสุดท้ายและครั้งสุดท้ายครับผมรอบนี้ ขอดีๆสักทีฮะ สองร้อยเท่าก็ยังดีนะฮะ ถ้าสองร้อยเท่าคือได้เลิกเลย อ่าฮะ อ่าฮะ ยังไง ห้าสิบห้าเท่า สวย กระจายออกไป ห้าสิบแปดแล้ว ยิงปุ้งปังปุ้งปังนะฮะ เท่าไหร่ แปดสิบแล้ว สองร้อย ขอสองร้อย สองร้อยได้เลิกเลย สองร้อยผมจะไม่ฝืนละ โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ เท่าไหร่ ห้าพัน สวยอยู่ อืม เท่าไหร่ ห้าพันไปอีกนะฮะ เอ้ย ถือว่าก็ใช้ได้อยู่สำหรับการมาแบบ ไอ้นี่นะฮะ แต่เราก็เบสสูงอะเนาะ ห้าพันมันก็ก็สิบเท่าเองอะนะ ทีนึง เดี๋ยวผมซื้อละ มา รอบนี้ ห้าสิบเค อืม โดดมา โอ้ แต่ยังน้อยอยู่ไง โอ้โห อย่าบอกนะว่าได้แค่นี้ ไม่นะจอส โอ้โห อือฮึ พันสอง อ่ะฮะเฮ้ยสิบเก้าเค เอาเด้ เข้าให้หน่อยดิ bet พัน <laughs> เข้าให้หน่อยดิ bet พันเนี่ยเอ้ยเอาวะมีสิทธิ์ลุ้นเข้าเถอะเข้าเข้าเข้าขอร้องเอ้าโอเคสวย มันเข้า bet พันแล้วมันมี feature ปืนกลด้วยนะฮะอ่าบอกเลยว่าอาจจะสุดก็ได้สำหรับช็อตนี้แล้วเข้า bet พัน ปิ้วปิ้วโอ้แต่มันยิงทีละหนึ่งนะถ้าเกิดเราเพิ่มอ่าได้ตัวผู้หญิงเห็นไหมผู้หญิงสีฟ้ามันจะได้ได้เพิ่มนะได้เพิ่มไอตัวเขาเรียกอะไรนะได้เพิ่มตัวคูณ ขอให้ได้ผู้หญิงสีฟ้าด้วยแล้วกันนะฮะ อ่ะนี่ไงโอ้โหเพิ่มแค่สองเองเลยอ่ะเพิ่มมาเป็นสามนะทุกคนโบะเขาให้ตอนนี้ตัวคูณได้ที่สี่สิบเก้าแล้วยิงปุ้งปุ้งปังปุ้งปังนะฮะได้ไปเจ็ดสิบกว่า ยิงไปอีก เอาจริงร้อยเท่าก็ได้เลิกแล้วอ่าได้เลิกแล้วนะฮะ ยังไงก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผม <laughs> อีกสักทีได้ไหมโอเคยังไหลต่อบอกเลยว่าสุด สุดแน่นอนไม่ต้องสืบสุดแน่นอนนะฮะ ตอนนี้จะสองร้อยเท่าแล้วซึ่งถ้าสองร้อยเท่าก็คือจบแล้ว จบแบบสวยๆเลยโอ้โหไม่ไหลต่อนะถ้าไหลต่อน่าจะเฟี้ยวอ่าได้ไปเท่าไหร่ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบอ่าสองร้อยสี่สิบหกเท่าบอกเลยว่าสองแสน สองแสนสี่ใช่ไหม สองร้อยสี่สิบ เค ใช่ไหม ถูกไหม โอ้เข้ามาพร้อม feature พิเศษนะ feature ปืนกล ซึ่งถามว่าถ้าเกิดมัน bet น้อยมันก็คือได้ไม่เยอะหรอกแต่อันนี้คือเราเข้าใน bet สูงนะฮะ ใน bet พันก็คือเราปั่นเข้านะฮะ อ่ะสวยงามถือว่าสวยงาม หน่วยสิบร้อยพันหมื่น เอาไปรวม โบะอู้เกือบสามร้อย เค ก็สำหรับ เอ็กซ์ จี แปดแปด นะผมผมมีอ่า Facebook Fanpage ด้วยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเข้าไปติดตามนะเพราะว่าอีกไม่นานเกินรอครับผมเราจะทำกิจกรรมแจกแบบ Unlimited อีกแน่นอนนะฮะบอกเลยว่า เอ็กซ์ จี ก็ มีทำกิจกรรมแน่นอนนะฮะติดตามไว้ก่อนช่วงนี้นะฮะ เฮ้ยมันนี่เทรดก็สวยนะ <laughs> แต่ว่ายังไงขอซื้อสัก ร้อยห้าสิบอ่ะสองร้อยห้าสิบอ่ะ อ่ะสองร้อยห้าสิบอ่ะสอง ขอซื้ออีกสักทีหนึ่ง เดี๋ยวเลิกแล้วนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็เลิกแล้วนะครับผม เลิกแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> ไปยาวๆแบบ unlimited มาเด้มาเรื่อยๆมาเรียงๆ sniper มาทำไมล่ะครับผมถ้ามาแค่นี้ อ่ายิงไปปุ้งปังปุ้งปังนะครับผมได้มาสามสิบแปดเท่าแล้วก็ขยายจอไป มาอีกตอนนี้แค่สี่สิบเอ็ดเองมาอีกโอ้โหจบแล้วไม่เล่นแล้วพอจบเลิกครับผม <laughs> โอเคครับผมก็อย่าลืมนะสำหรับอ่าแฟนเพจ Facebook สามารถกดดูใต้คลิปได้เลยนะก็เข้าไปตามกันด้วยนะฮะอ่าอีกไม่นานเกินรอจะมีกิจกรรมแน่นอนนะกิจกรรมแจกเรื่อยๆแน่นอนบอกเลยว่า ต้องรอลุ้นต้องรอดูตอนต่อไปนะครับผมทุกคนก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆสำหรับเกมนี้เป็นเกมของค่าย Relax เนาะซึ่งผมเล่นผ่านเว็บของ Mega Plus นะฮะ Mega Game Plus ก็สำหรับใครที่สนใจหรืออะไรเงี้ยผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะก็เข้าไปริมลองกันได้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่นี่ก็มาลุ้นด้วยกันก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องอันนี้เนาะแต่ถ้าใครอยากลิ้มอยากลองก็ลองดูครับผมอ่ามาวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็นั่นแหละตามนั้นไปแล้วครับผม <laughs> บาย